ป่วยหนักแล้วรู้สึกว่าโอ้ภาวนา ยากซะแล้วมันเจ็บไปหมดเลยนะ โรคบางโรคเป็นแล้วมันเจ็บอย่างรุนแรงนะ เจ็บมาก แทบสติแตกเลย ถ้าสติไม่แตกนะหมอก็ให้มอร์ฟีนไว้ บรรเทาความเจ็บ เราก็เบลอๆไปอีกภาวนาไม่ไหวอีกแล้วเบลอๆนะ นี่ถ้าเราเจ็บหนักจริงๆเราใกล้จะตายจริงๆสมมติเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายรักษาไม่ได้แล้วนะ อย่าไปห่วงร่างกายมัน ร่างกายเนี่ย เรารักแค่ไหนเราก็ต้องทิ้ง นะถึงไงก็ต้องทิ้ง นะเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดมเสียดายมันไป เรายังมีกิเลสเดี๋ยวเราก็มีร่างกายใหม่ นะ ไม่ต้องห่วง อาศัยนาทีสุดท้ายเนี่ยช่วงสุดท้ายของชีวิตนี่แหละ เจริญสติไว้ หัดแยกขันธ์ไปเรื่อยๆร่างกายอยู่ส่วนหนึ่งความเจ็บปวดอยู่ส่วนหนึ่งนะ ดูไปความเจ็บปวดกับร่างกายมันคนละอันกัน ความเจ็บปวดกับจิตก็เป็นคนละอันกันจิตเป็นคนรู้ว่าเจ็บปวดจิตไม่เคยเจ็บปวดหรอก นะจิตมันมีแต่กิเลสรุมเร้าเอาเป็นคนละส่วนกิเลสก็ไม่ใช่ความเจ็บปวด นี่เราค่อยๆแยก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 ไปนะแยก